สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด สาม อี พี สาม ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สาม เป็นตัวมากที่สุดเน้นสุดตัวที่สาม สเปนกับโคลัมเบีย นะน่าจะเป็นคู่ดึกสุดนะตีสามครึ่งนะคู่เนี่ยเราจำไม่ผิดนะ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบคุณมากๆ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป สเปนกับโคลัมเบียศึกกระชับมิตรทีมชาติแข่งขันกันตอนตีสามครึ่ง สเปนต่อครึ่งควบลูกลบสิบ ถือว่าเป็นเกมที่ข้ามทวีป ข้ามทวีปที่ผ่านมาส่วนใหญ่เราจะเจอเจอกันเจอเจอกันในทวีปเดียวกัน มากระชับมิตรกัน แต่ว่าวันนี้สเปนกับโคลัมเบียมาสู้กันถือว่ามีความเป็นตัวแทนของทวีปอยู่เหมือนกันนะ สเปนก็เป็นทีมที่กำลังจัดจ้านในทีมยุโรปในยุโรป ส่วนโคลัมเบียก็เป็นทีมที่กำลังจัดจ้านมากในส่วนของแอฟริกาใต้นะครับ ผลงานก่อนมาเจอเจอกันดีด้วยกันทั้งคู่ แข็งแกร่งด้วยกันทั้งคู่นะสเปนก็ผลงานดี โคลัมเบียผลงานดี การจัดทัพจัดทีม ก็ต้องยอมรับว่าสเปนก็มีขุมกำลังที่ใหญ่กว่า เพราะว่าบอลลีกมันแข็งแกร่งกว่าไง ตัวเลือกมันเยอะ ก็มีการปรับเปลี่ยนทีม rotation ทีมมามากเหมือนกัน ทดสอบทีมมากมาย มากหน้าหลายตา เด็กใหม่ๆก็หลายตัว ใช้คำว่าเด็กใหม่ๆได้ไหม ดาวรุ่งตัวใหม่ๆ เด็กๆก็หลายตัวที่เรียกมาติดทัพติดทีม ก็ใช้โอกาสนี้ค่ะในการมองหาแนวทางการเล่นใหม่ๆ นักเตะใหม่ๆ ตัวใหม่ๆด้วยจะโชว์ฟอร์มจะอะไรขนาดไหน ก็ว่ากันไป โดยที่มีแกนหลักคอยค้ำทีมอยู่ หรือในชุดมานั่งสำรองก็ยังมีตัวที่โดดเด่นทั้งนั้นนะสำหรับสเปน โคลัมเบียก็ไม่แพ้กันครับ วันนี้แม้จะไม่ได้เรียกแกนหลักหลายตัวมาติดธงติดทัพ แต่ว่าตัวที่ใช้อยู่ก็ไม่ได้กะโหลกกะลา แล้วก็โคลัมเบียเป็นทีมระบบนะ ก็ถือว่าแข็งแกร่งแล้วก็พวกเขาก็โชว์ฟอร์มโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆ จากตอนแรกเนี่ยเรียกว่ามีความเหนียวแน่น แพ้ยากแต่ก็ชนะใครได้ยากนะโคลัมเบียเป็นงั้นเลยช่วงนึง แต่ว่าช่วงหลังนี้ชนะบ่อยด้วย ชนะบ่อยด้วย มาเจอเจอกันเกมนี้ถือว่าสนุกครับ ลุ้นกันสนุกแน่นอน น่าจะเป็นเกมที่น่าติดตามดูอยู่ไม่น้อยเลยนะสำหรับสเปนกับโคลัมเบีย อ่า ส่วนข้อมูลด้านอื่นนะ เราพูดไปเรื่อยๆ สเปนนะ อย่างที่บอกครับผลงานก่อนเกมนี้โคตรโคตรดีอ่ะ พวกเขาชนะมาห้าเกมติด ชนะมาห้าเกมติดแล้วซ้ำส่วนใหญ่ก็ต่อราคาที่ค่อนข้างแพงด้วย กำไรห้าเกมติดแต่ว่าการลงทุนนั้นไม่ถึงกับดีนะเพราะว่ากำไรสองเกมครึ่งขาดทุนสองเกม หากลบกบนี่แล้วบวกได้นิดๆหน่อยๆเพราะว่าเวลาลงเล่นในบ้านสเปนจะต่อราคาโคตรโหดหรือว่าเจอทีมที่อ่อนกว่าก็จะต่อราคาแพงมากๆสองลูกครึ่งสามลูกควบอะไรประมาณนี้ ว่ากันไปนู่นเลย นะครับเพราะว่า ขุมกำลังมันเหนือกว่าเช่นชั้นทีมมันเหนือกว่าน่ะเจอใคร อ่อนกว่าก็ต่อแพงแต่วันนี้ดูแล้ว คงไม่ได้เหนือกว่าโคลอมเบียมากเพราะว่าราคาไม่ได้แพงมากมายนัก ยังอยู่ในเรทชนะเม็ดเดียวกินราคาได้นี่ถือว่าราคา เป็นราคาที่ค่อนข้างถูกด้วยซ้ำไปนะสำหรับสเปนนะ เอาล่ะนี่ก็เล่าถึงก่อนผลงานก็ห้าเกมก่อนหน้านี้แต่ว่า นั่นคือเกมอย่างเป็นทางการในยูโรยูโรสองพันยี่สิบสี่รอบคัดเลือกไง แต่เป็นเกมกระชับมิตรไม่รู้ว่าความจริงจังมากน้อยขนาดไหนและอย่างที่ทราบ นักเตะส่วนใหญ่ของสเปนก็ล้วนแต่อยู่ บรรดาทีมใหญ่ๆทั้งในตัวลาลิก้าเองหรือว่าด้านนอกก็ตามเนี่ย ก็มักจะอยู่ในช่วงหัวเรียวหัวต่อของสโมสรทั้งนั้นก็ต้องระวังตัวด้วย โคลอมเบียก็อาการคล้ายๆกันนั่นแหละ นักเตะส่วนใหญ่โคลอมเบียอาจจะไม่ได้เด่นมากในเกมลีกโคลอมเบียอาจจะไม่มีเกมลีกที่แบบโอ้โห แต่นักเตะส่วนใหญ่ค้าแข้งอยู่ในเวทียุโรป ค้าแข้งอยู่กับทีมใหญ่ มากหน้าหลายตาเหลือเกิน นะเรียกมาทีนี่นี่ขนาดเรียกมาแบบไม่เต็มทีมเต็มทัพก็ยังแบบโอ้โหไม่ธรรมดาเลยอ่ะ และผลงานโคลอมเบียครับก็ต้องบอกว่าพวกเขามีความมั่นใจอย่างหนึ่งคือพวกเขาไม่แพ้ใครมาสิบเก้าเกมติดจากทุกรายการนะ ยกตัวอย่างอย่างห้าเกมหลังสุดจะเห็นไหมครับว่าพวกเขาชนะสี่ เสมอหนึ่ง บราซิลยังโดนอ่ะ บราซิลไปเจอพวกเขายังโดนมาแล้วสองหนึ่งอ่ะ เพราะนั้นโอ้โหถ้าปราบโคตรทีอย่างบราซิลได้ก็ไม่ธรรมดาแหละ โคลอมเบียนะ การลงทุนก็สุดๆครับกำไรสี่เกมเจ้าหนึ่งไม่มีขาดทุนเลย ไม่มีขาดทุนเลย ที่ไม่มีขาดทุนเลยเพราะอะไรเพราะโคลอมเบียก็ไม่ใช่ทีมที่แบบโอ้โหเจอใครแล้วต่อแพง เหมือนสเปนต่อนะ สเปนนั้นเขาต่อบ้าคลั่ง สามลูกควบสามลูกควบควบสี่อย่างนี้ลูกครึ่งควบสองอย่างนี้สองลูกครึ่งอย่างนี้ แต่โคลอมเบียต่อมาครึ่งลูกปลาปลาหนึ่งลูก นะครับเพราะว่าเวลาเจอทีม ใน โซนเดียวกัน พวกเขาก็ไม่ได้ดูเหนือกว่าถึงขั้นแบบโอ้โหจะคมจะขี่นะ ราคามันเลยไม่ได้โอเวอร์มากมายนัก แต่ที่แน่ๆคือผลงานโคตรดีด้วยกันทั้งคู่ก่อนมาเจอเจอกัน การลงทุนก็แล้วแต่ว่าพวกเขาเจองานมากงานยากงานมากงานน้อยต่อราคาแพงหรือถูกก็ว่ากันไป สองทีมนี้เคยเจอกันมาสองครั้ง นะสองครั้งเป็นเกมกระชับมิตรเท่ากันทั้งคู่เลย สเปนชนะหนึ่งครั้งแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งครั้ง และนี่คือข้อมูลพื้นฐานที่รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะ ช่วยประกอบการตัดสินใจ ตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย น่าจะเป็นสาระสำคัญในเกมคู่นี้ครับ เพราะว่าเมื่อเปิดออกมาปรากฏว่าเจ้าทั้งห้ารายในราคาพู ไม่ได้เชื่อในสเปน และไม่ได้เชื่อในโคลอมเบีย เพราะว่าสองช่องนี้เป็นการปรับราคาเพิ่มขึ้นสาม ลดลงสองเหมือนกันเลย ขึ้นสามลงสองเหมือนกันเลย แต่กลับไปโดดเด่นที่ช่องเสมอครับ นะตัวเจ้าตัวพูขยับในช่องเสมอเด่นที่สุด เพราะว่าเจ้าทั้งห้ารายนั้น เลือกจะเลือกที่จะตัดสินใจมองว่าเกมคู่นี้น่าจะจบด้วยการเสมอกันไป ไม่น่าจะกินกันลง น่าจะถ้อยทีถ้อยอาศัยจบแบบมัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น ก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับ เพราะทีมหนึ่งก็ดี ทีมหนึ่งก็เหนียวแน่น ไม่แพ้ใครมา ถ้าจบด้วยลูกเสมอก็ถือว่าเป็นอะไรที่แฟร์อยู่นะ แฮนดิแคปในราคาที่สเปนต่อครึ่งควบลูก ก็อย่างที่บอกว่ามันก็ไม่ได้ต่อแพงเมื่อนะ ราคาก็ต่อตาม ชั้นทีมชั้นผู้เล่นที่ดูจะใกล้เคียงกันด้วยซ้ำแต่อย่างไรก็ตามในเลทครึ่งควบลูกจะเห็นว่าเจ้าเองก็ไม่ได้ไม่ได้เชื่อใจบอลต่อ ปรับราคาเพิ่มขึ้นสี่ลดลงหนึ่งในช่องบอลต่อสเปน ในขณะเดียวกันบอลรองปรับลดลงสี่เพิ่มขึ้นหนึ่งในช่องโคลอมเบีย ก็เรียกว่าแฮนดิแคปก็ถือหางบอลรอง เมื่อแฮนดิแคปถือหางบอลรองเชื่อใจโคลอมเบีย มองไปทางพูพูเลือกโอกาสเสมอ เอ้ยโอกาสเสมอมันก็เป็นโอกาสของบอลรองเหมือนกันนี่งั้นน่ะ ถูกไหม สอดคล้องกันนะพูเลือกเสมอแฮนดิแคปเลือกถือหางบอลรอง เมื่อเป็นอย่างนี้แสดงว่าเจ้าถือหางโคลอมเบีย และมันก็น่าสวนรองอยู่ไม่น้อยด้วย เมื่อดูจากตรงนี้บวกกับข้อมูลพื้นฐาน หรืออย่างน้อยที่สุดความที่โคลอมเบียไม่แพ้ใครมา สิบเก้า เกมติดจากทุกรายการ มันจะดีพอไหม ถ้าเกมนี้จะไม่แพ้อีกสักหนึ่งเกมเป็น ยี่สิบ เกม อ่า เอาสินะ สวนรองโคลอมเบียกันดีกว่า พูชี้แฮนดิแคปชี้ข้อมูลพื้นฐานมันให้ รองโคลอมเบียเป็นทีเด็ดตัวในสุด สิบ ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดในสุดตัวที่สามใน อี พี สาม ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ ส่วนรองโคลอมเบีย ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง อี พี สอง รบกวนติดตามด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ